สครับสบายดีสบายดี <descon fin anta> สบายดีบุญล่ำกาบูรณ์ปรการพระพุทธธรรมพระสงฆ์พุทธังสังนัจฉามิธรรมังสังนัจฉามิสังฆังสังนัจฉามิเขาสบายดีพ่อแม่น้องยูทูบเปิดุกช่องนะครับ FC ุกช่องเมื่อวานี DJ ไลฟ์ที่มีโอกาสได้มาเยี่ยมมาอย่างคนบอลโคกใหญ่สาวเปิดใจไลายที่สุดหลาไลฟ์สุดแต่ว่าเมื่อนี้มานี่้ใครก็ไม่เปิดใจคือกันเปิดใจก็ขวัญซึ่เป็นแบบ์อะกันพี่น้องก็ติดตามลงอะค่อยๆถามมากะ ทีนมาปัจจัยในส่วนหนึ่งคือคอยเขามาเมื่อเล่าแต,แต่ก่อนเปอร์เซี์อาเซียนปีหาแปดมาอย่างไม่เห็นอีอย่างเจริญส่วนมากจะไปมุ่งสองขอเลยบ่ได้แวะเมื่อวันทุพ่พ่อเราบ่ใครได้แวะเมืองยังพอดแต่ว่าไปมุ่งสองขอนหลายแล้วมันนี้อยากให้พ่อแม่น้องมาเบิ่งว่าเอออันนี้คืออีอย่างอ่นนานเป็นภาษาลาวเลยใบใบชาละเซอร์ใบชาละเซอร์ได้รับการใบชาลเซร์เนี่ยรับนี่มาจาก บัลลาร์นั่ดีบัลลาร์โบกเมืองสงขลานี่เป็นสายสายปกครองนะเนาะนั่นี่เป็นสายสายการศึกษานะเดี๋ยวไปมาสายการศึกษานะมันสีมันสีความหมายมันเดินดูเมืองแหละบนอ่างห้องการศึกษาที่การและกีฬาเมืองสายสายศึกษาอ่สายการศึกษาโดยโดยัวนี้จะเป็นสายปกครองนี่แม่เจ้าเมืองเซนปกครองอ่าโดยโดยอีกอย่างเป็นของบัล ลาดีบาลัดบกเม,มืองเมืองสองคอนโซนขเขตก็ได้รับการมอบหมายมาจากพระอาจารย์สอนจันทสารโรรองเจ้าคณะเขตสบุไใสวชิราวระสุมตันนี้เป็นเป็นต้นนี้มันสิแตกนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าบกแกออกคือคนนี้เป็นขอ,ของบานมาเมล็ดทองโดยพระอาจารย์ทวิจิตวโรรองเจ้าคณะเมืองสองคอนจ<อ>ะฉันเลยจัฉันเลย เป็นหมอบไปตอนนี้เปันสีเปียงหกศูนย์ตอนนี้เจ้าอธิการวัดไปนะอ่าเจ้าอธิการวัดเป็นร่องยกรนาเดิโดยนเมืองสงขลนโอ้เป็นรับรับคุณใหญ่แบบว่าอายไปไปไปทำบุญมาคือไปทำบุญไปทำบุญไปจัดประปาไปซอยคนตอนนั้นเพิ่นกับวัดเพิ่นกับบอบอท่านจะเลิศหรอโอ้เมื่แต่ปีปี่หาแปดและปีหกศูนย์เดินเดินแต่ว่าตอนนี้กะตอนนี้เป็นของการนี่กันของการศึกษาเมืองสองคอนนี่กันแต่ว่าเป็นความบันไดทอดนี่กัน ประเด็นในมาเล็กใส่ตัวนี้คือว่าบรัดปติปลาไปเนี่ยเขาเรียกมันบอกว่าน้ากล้วยเหมือ,อนลูกหลานอยากมีน้ำกินแต่ว่าอ่าบริยาคทางรถถนนรถข้างเรียนในเรนในเรียนมาอันตรายนะ <c oughs> ขอเงาปะปลาไม่มาสั่งแทงน้ำในบ่กันเลยเขาเรียกขนมเก็เรีย,นนยกว่าอ่ะบริจัดให้ไปกระแบงไปส่วนหนึ่งคือว่าแทร่งแทงน้ำกระล่องร่องรับน้ำฝนไดลให้ลูกหลานได้กิน ว่าต้องขามไปขามมาอนนิตยกรนะอันนี้ก็ปับปรุงแล้วอันนี้ก็็มอบใบสรรเสริญมาให้อ่นเป็นอันอันอันเต็นเตมอันเต็มเต็มนหัวหน้าหัวหน้าหองการศึกษาติการและกีฬาเมืองสองค้อนมอบใบสรรเสริญให้แก่ทานอาทิ์อาทิ์ลาโพลทันถูกต้องที่มีผลงานดีเด่นในการประกอบส่วนทืนหอนส่างแทงน้ำจำนวนสองน่วย โูยเอ็นปฐมมาลายมาลายไรทองโอ้มาลายทองเพื่อเป็นการสรรเสริญผลงานและคุณงามความดีตามข้อตกลงของหัวหน้าองการศึกษาที่การและกีฬาเมืองสองคอนนี่พูดให้แต่วันที่หนึ่งเลขที่หนึ่งไอ้นาะแต่วันที่เสาร์หาเดือนหนึ่งสองพันสิบเจ็ดโดยโดยเกือปีหกศูนย์ปีหกศูนย์ทำความดีด้วยสี่หลีนะฮะไอ้คนนี้หลีไอ้เพิ่มบอกเป็นว่า กันเนี่ยเปียนกันคือแตกสาเหตุว่ามูพวกแตกกันเองอันนี้ศักดิ์สิทธิ์กระจกแตกเลยโอ oh. ้บมเมนต์โมเนบ์โมเนต์โมเมติมาที่ไปว่าขึ้นหลุดเลยเบบตะกี้น,นี่มามาเนี่หลายหลายคน,น,นอ,อ่ะเนาะอคือว่าเขาไม่มูไม่กลุ่มไม่พวกแล้ว oh. มูพวกแตกกันต่างคนต่างไปเครือขิดเครือข่นขนาย oh. ก็ว่ากระจกนี่แตกโอ้ oh. มันมีที่มาที่ไปก็เลยว่าบวกแกออกเอาเอาเทปไซติดไว้โเพื่อให้มีที่มาที่ไปนะโดยโดยโดยแล้วนี้กะ อันนี้บอลเสริคนอ่านอันอ่านอันอนอีกทีนตัวนี้คือเครื่องกีฬาแล้วก็ือเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องเครื่องปิดเอกสารตัวนี้ใบสารเสริญเจ้าเมืองสองค้อนตกลงสารเสริญทันอาทิตยกอาทิกนั่นละลาบูลทันโดยโดยตกลงสรรเสริญได้มีคุณงามความดีประกอบส่วนสร้างพัฒนาพื้นฐานโครงล่างโดยเฉพาะประกอบส่วน สางอ่างน้ำภายในวัดาบ้านบ้านลาดนาดีโดยโดน่นะ้วั็เพื่นดังนั้นจึงได้มอบใบสลเริญให้เพื่อเป็นกันยองยสอรเสริญบันทึกไว้ในพืมประวัติศาสตร์ของเมืองโดยโตามขอตกลงเลขที่ตัวนี้เพื่นบุ๊ชซยเพื่นได้แต่ว่าเดือนหกสองพันสสอยโดยโดย่ะตัวนีตัวนึงตัวนี้ใส่บุคลเโย้องเรียนอ่โดยโดยบคออกไเืีย อันนี้นี่นี่ก็สาศึกษาคือการใดวุฒหน้าของการศึกษาีิการและกีาเมืองสองคอนมอบใบสรรเสิญในแก่ท่านอาลิกลาอาทิกเนาะลาพลทันดีเด่นในการประกอบส่วนสุดกีฬาและอุปกรณ์การเฮียนการสอนหายองเฮียนปฐมลาดนาดีมุน่าหนึ่งลานสามแสนกี่ตามคอตกลงเลขที่หนึ่งร้อี่สิบสีทับ สกมสคลงวันที่เจ็ดเดือนหกสองพันสองสองกันโดยโดยโดยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อีกอ้าวผลงานนี่หลายไอผลงานเนาะผลงานได้จากฝั่งลาวนี่เขามาเปิดใจเขาพยายามมาจะโตโอ้อันนี้อ่านอ่านตัวนี้อ่านอ่านอ่านล้ออ่านตัวนี้นี่ใบสมนาบุญคุณอ่า ขอสมมนาบุญคุณทานอาทิตย์ลาบุญทานที่ได้ห่วมเป็นเจ้าศรัทธาสมทบทื่นส่างหอแจกวัดภูวัดแจกวัดภูเขาทองบ้านนาห้องทาบ้องทาเมืองสองคอนในแคว้นสุวรรณภูมิโดยได้เป็นปัจจัยจำนวนหนึ่งร้อยหนึ่งแสนหนึ่งแสนว่าหนึ่งแสน หนึ่งมืนสามรอยแปดสบสองบาทโดยรวมเป็นเงินกีบนี่เงินกีบต่างหากเงินกีบต่างหากตุกโอ้เงินกีบกันหนึ่งหนึ่งแสนห้าสิบพันกีบโดยโดยคือตอนขน่อยไปนี่เป็นโค้งลัางคาหนึ่งเสีโอ้ตอนไปนี่เพิ่เพิ่โด้วนี่อานะเป็นโค้งล่างคาสิโออา้ไม่จะโค้งล่างค่าสิอะไรก็เรียกว่ามีท่า ผสมตุ้ดเผินโดยโดยอันนี้คือคือมูกบอนผู้ไทยเด้อะมุกบอนผู้ไทยคือทานถวินชัยพรโดยโดยก็ได้บ้านตัวนี้อ่านอ่านอ่านในคบท้องอ่านในคบท้องโอ้ตัวนี้นี่ยางอ่ะเนาะอ่าโดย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 คือตัวนี้นี่บทกล่าวขอบใจตัวนี้พวกข้าพเจ้าอำนาจการปกครองบ้านบ้านนาฟองทาเมืองสองคอนแขวงซวรรในเขตผู้ศึกเป็นเกียรติอย่างสูงที่ได้ต้อนหับคณะ ป่าป่ามาจากกรุงเทพมาถวายผ่าป่าที่วัดภูเขาทองบ้านนาฟองถาเมืองสองคอนแควงสวนเคตในครั้งวันทีเจ็ดเดือนสองสองพนับว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิงย่งซึ่งมีปัจจัยต่างๆดังนี้ยอดผ่าป่าเป็นเงินท้งมัดจำนวนหนึ่งหมืจนามร้อยแปดบาทเป็นเงินกีบจำนวน1นึ0งแหาสปนกีบ อย่างผ่าผ่าไตสามสุดเนาะพร้อมด้วยเครื่องสังฆทานจำนวนหนึ่งดังนั้นพวกเฮาอำนาจการปกครองบ้านการจะตั้งอ้อมข่างถูกคะแนนการพร้อมด้วยประชาชนภายในบ้านนาฟองทาขอขอบุญขอบคุณทุกทานที่ให้การอุปธรรมคำสู้และโมทนาในครั้งนี้ขออำนาจ อำนาจคุณพระไตเฮยอำนาจคุณพระลัตตนะลัตนาไต่แนนอะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในสากลและลาโลกจงปกปักหักษาพร้อมคุ้มครองถูกทานพร้อมด้วยครัวของทานครอบครัวของทานให้พบแต่ความ สุกความเจริญโดยเถิดสาธอ่าก็คือตอนนี้เป็นเป็นรูปถ่ายต่างต่างที่คือขนมเนียเข้าวเจียรยางเนาะข้าวเียรยางขนมเนียเนียวคยน้ำขนาดสูงมาเดียมะยามทางเมืองเล่าโดยเฉพาะกรุงสุโขทัเห็นมาเป็นสิบปีที่แล้วไม่ได้มาเห็นนะครับอันนี้คือพระธาตุโพนเนาะมีสองพันสิบห้าวันวันวัดวันเสือ ว่าน้ากุกยังอ่ะน้ำกุลยังอ่ะก็เสร์เนี่ยวะว่าน้าคุกอายเนะี่ยน้ำกุล้ากุยังอ้าวาอ้านว่าหนนะีลาลาพนทันโพนทันมันเกี่ยวกันยังประถัดโพนโอ้มันต้องมีสิมาสีไปเลยโดยโด,ยโดยมันต้อมีสีไปเนะอือ่ะขบวมีสีมาสีไป<อ>มัน,ม,นมันบูบพันเนาโอจริงจริงเสือสายขเขากรหนอยอย่แหลยบราูดจะเป็นคนเมืองเรา มันเป็นคนเมืองลาวแล้วลาวโบราณหรือเป็นคนเมืองลาวแล้วบรเป็นคนเมืองไทยแล้วเลยเลยเลยนี่นี่นี่คือเรื่องจริงนี่คือเรื่องจริงเรื่องบรรยาวนีเรื่องบรรยาวนีเรื่องบรรยาวนี่นี่กับประทานดิ้งห้างคือชีวิตมันมีหลายไว้ชันมันก็เบื่อน่ะมันก็เบื่อน่ะเนี่ยนี่ประทานดิ้งห้างนะประทานดิ้งห้างเลยเลยเลยมีหลายไว้ชัน อันนี้คือถะทยโพลไปถ่ายไลฟ์สุดถ่ายโพลไลฟ์สดกะเอาสมิ่งก่อนเนาะกดเดี๋ยวเอานี่ว่าชันอื่นๆต่อๆไปเป็นคลิปไปเป็นคลิปแบบอื่นกันอะไรก็ขอบคุณพ่อแม่ไอ้น้องอยากให้การรับชมติดตามทางช่องยูทูบช่องเด้อรายการทรัพย์ศูนนี่ก็เส้นทางของคนหน่อยเองคือก็เส้นทางคนหน่อยนี่ยทำอะไรดีคมดีโดยโดยจึงเป็นบรเก็รบริได้โดยโดยไอ้คัน ลักฐานบ่มี่นี่บ่แม่นมันไปขอได้ไหไงแมนแมนแนคือลักฐานเฮาบ่ได้ไปขอมาแม่นคือสิ่งที่ได้มาเนี่ยแม่นได้จากผลงานในงานได้มาจากการประกอบสวนของ,งอความด,โดีโดยโดยโดยเราลองท่านเราลองเราลองไปขอเบิ่งปฏิคุณจะให้มา,บ,าบ่บ่บ่ได้อ้าย <c oughs> บ่ได้ององประกอบหรือประกอบสนตองบี้เป็นตัวยอมรับแกพูดเสียใครวันให้มาโดยโดยโดยจะบอกต้องยอมรับในบรินหนเหนเอโนลพลาการก็บ่ได้จะบ้าน้นูเห็นผ้องต้องใจออืจังพวกเสิให้มาคำว่าท่าน เพื่ให้มาเพะเหตุผลบุพเพ็งไรเอกสารต่างๆเนี่เป็นเส้นของเจ้าเมืองไงบอเป็นเส้นของเจ้าเมืองนะครับบราจิไปคมาได้ไงก็จะไปเคาพที่กับบ่เสือไฝเป็นได้อือเห็ดเียกดกำลังนี่ก็เลต้องไขพอย่อมหับว่าเห็ุยั้ไเป็นคุณประโยชน์กับเมืองราชได้บอเห็นแต่ว่าเห็นอ้หนองสุกคนเขามาสมยมา่ก็มาจากมาวนโตคนละแต่ว่าที่เดียาอยู่ฝากกับอ้หนองคือไอ้าย้เราเอาเคอมากินเมื่อทานรัน มันเป็นย่างแกงหำมอ่เห็นไอ้คนขนหลุดไม่หลุดขนมาฝังตะผู้สาว <laughs> ยังไงพ่อแม่น้องเอาไปเอาไปถาไวายสงถาวายท่านน้ำสงน้ำแหน่คือส่วนหนึ่งที่ที่ควรจะแบ่งปันคือวิธีการคือการแบ่งปันโดยโดยบางวันบางเวลาโซนตัวคือเป็นเรื่องของสาธารณะเขาบอกหนึ่งศารณะเป็นหลักอ่าอ่อาไอ้หน่อยไอ้หน่อยไม่หน่อยกต่ท่านหน่อยโดยโดยมีอะไรก็ท่านหลายวัตถุประสงค์ของข้าหน่อยนี่ต้องการให้คนเมืองไทยขามขัวมาท่านเมืองเล่าเป็นหลัก เพราะว่าคนเมืองไทยก็เหมือนมันกัอยู่ใส่ก็มีแต่คนทานอยู่แล้ว<ด>แต่คนเมูองลาเนี่ยคนยังขาดแคลนในการทานโดยนี่คือเรื่องจริงอยากให้พ่อแม่น้องขามขว้างม,มาจริงๆขาม่ระหย่ดอาจารย์คนนี้ท่านเบิ้งช่องยูงทูบช่องใหญติดต่อไปในช่องยูทูบถึงมันอยู่ปลายทางแหละอยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละกขอความร่วมมือเพคนว่าจะไปยินจินแจมแบนนีแบนแบนี่เด้อสินะกขอให้พ่อแม่น้องมาเยี่ยมมายามมาเบิ้งบรรยากาศของเมืองล่า เอ้มาเบิ้งพิ่นนี่เฮ็ดคองเพิ่นมีแบบไดแน่อ่าของไทยสมันกะตอนที่หัวมันกลายพันธุ์มั้งเป็นพันธุ์เก่าคือกลายพันธุ์ไปแล้วมันมีเห็ดคองมันบ่ชไขยังแกนสารมันมีแต่เรืองที่บนเป็นแกนสารเป็นสีสันบั้งเป็นแกนสารพขมูลาเนี่มีแกนสารยังวมีความเป็นอริยธรรมเห็ดคองที่จบๆงามๆดูไข่พี่ไม้มองได้เห็นได้เบิ่งวิธีการง่ายๆคือว่าถ้าขนูลาพ่อแม่น้อง ติดต่อมากอะข้างๆยวัดก็ได้วมานยวทางมูไปขนาทางวัดก็ได้แจงในบ้านแจงขันตอนของการปกครองไปเลยจะเลยขอเล่นเชิญพ่อเม่นนองมาเยียมบ่ายร่วมกันขนม้าเนยเป็นสิบปีแล้วบ้นเ็เราพ่นมาได้ปันจต่ปีหาแปดจะสมั่งไปม่วงสองขอนม่องย่วพนกับบกันรล่งมือง อ่าุ้ยทุกพ่อทุกไข่ได้แหวะเมื่อนี้มาครั้งแรกมาแหวะบ้านของแย่เลยมาครั้งแรกเนาะมาของแย่เลยแบบเป็นกลุ่มยุทธุกลายสุดในพื้นที่นแต่ยินดีกต่ยินดีกับพ่อแม่น้องตอนรับยังดีมื่อวันเมื่อกี้เขาเล่นบอลเสิร์ตแล้วมันต้องอนุโมทนาธรรมสุยางต้องไปกับสิมีการพาคนไปเอาของไปท่านโดยกเอาสรุปว่าเอาต้นนี้ก่อนได้อวโมชันนี่โดยโดยติดตามนะครับสบายดีสบายดีสบายดี มบางเราสอนมีดึงแก้วออกแก้วกนิเครื่อดบิวัวนดีดิคุณได้ใบประกาศสมมนาคุนประกาศเกีดเดยรติขุน คนอาจจะเป็นคนเดียวของเมืองลาวเขาเมืองไทยกันเลยาจะอายสอปลาเสือยาแก้ไอน้ำดำปลาเสือดาวไอเป็นเจ้าจิบจิบคือคือมันเป็นอะไรอจิบจิบอ่ะนะยายแห้งแล้วก็คุณภาพสูงอยู่ล่ามันเป็นขายขวดแล้วเศร้าพังหดห้ยกลัวเลไอ้กลัวกลัวไอเดี้วเลี้ยบหรือขนาดเลี้ยบเลยมือหน่อ ห้าถึกแล้วห้าองสามสี่ถึกแล้วถึกแล้วีดีีกนเลยนี่หาสุดเลยสองสห้เหลือตัวนี้เหลือหน่เหลือกระเจียบยูทูบเบอร์ต้องสีหกีเลยหกกล่องอ่ะ้คือเปถึกเด้อตัวนี้ พกกองบอไม่ทุ่กคนอีกผมเมียนะเป็นหนึ่งยเยต้องให้จะภากองได้เมียให้จาพากอนไดให้จะพกองไดอะอะราเราน โซ่เลย่เเลยด้อเด้อะโเลยมิ้ผูไอได้ไหมเด้อฮ่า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 ่าไอมัซ้อาทันที่ะด้เป็นยายังเป็นอะไรมอบกเป็นยาดไอะเออเออเอเออเออเป็นยาอเออเออนอเออเออเออเยาออเออเออเยเออออเอ็นออออเออเออเออออเออเออเอเป็นเเออเอเเา อือส่วนใหญ่หมักไงเนาะส่วนใับ่เป็นไข่ที่หมไที่กเาส่งหน้านเนี่ยนะเนีนี่ยไอ้าี่เตั่อันนี้รเัดๆๆบนัักใบพืชประเสิมีปมีนี่ครวาสคาโลโ่สีปาสกาีกาชประเสริโอ้หาก้นเนี่เนาะหางกระพุ้นกระ้ี ที่เลวให้ปากก่อนหน่อยเถอะเพื่อนเด็กคนหนึ่งอันนี้เปรี้ยวใช่ไหมใช่ไหมอมดีือมานนี่นี่ มมอีวไม่ได้กบ e ิ yes> ๊กตัผมอาจารย์เฉลยผมโป่งเลยให้ให้เสมือนอีกแล้วเนาะการิงคืงลกมาเสมือนอีกแบบว่านาสิเมนยะนาสีเมนเตม จะพาไปไปเียวตอนที่ยหมดไงเทียวของมาฉ่ำผ้าอะไรยังเตรียมของมาแจกให้ทุกคนเลยใช่ดีครับเราทำเนี่ยให้ให้ลงพุทธบุตรสี่เออพูดพูดพระธรรมสูงแล้วก็คารวะถ้าพระไม่มีคารวะพระก็อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีพระคารวะก็อยู่ไม่ได้หลวงให้ลงพุทธบุตรสี่ภาษาไทยอาจจะเหมือนเลยอันนี้ก็ไมครับ ครับเป็นของดีเจ้เป็นผู้โชคดีซื้อของมาเป็นเมืองกันเลยเลยเป็นปัจจัยแป๊บเดียวมาตรงวัดขาซ่องขาวัดร้านชื่อร้านให้หน่อยสิร้านสูตรกล้วยกล้วยวันโดยโดยแบ่งยังเหรอครับสีได้เลยนมัแบ่งสีได้ ชิมมาอ้าวโมเมนต์จะพูด <Str> ต <GI> ้องที่โมเมนก็ใส่ซองอร่อยโดย้องอร่อยถูกถูกโดกถมันเดียวกัาเป็นวัตสินโดยเพราต้องเขาวัดให้ตั้งศิลปดยินยี่ถึงทำนำมอเต็มความสุโดยวันที่พระพุทธเจ้าประสูตรตรัสรู้ปณินและิานวันเดียวกันโดยโดยพก็เตรียมตัวพ่องเอาถุงมาใส่ที่เรือนี่ยะให้จะพาไปจน่า บอกเลยอันมิดแตมมิดดผมไอเฉิดฟงเลยตัดผมลูกก็เล็นอย่หนอนแล็กอันนี้ก็เยวสตมเมยมาที่หลังเลย